Wellcome back Auto Ride Review ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกอาวุธยุทธศาสตร์ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอล นั่นคือ Stunner หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ David's Sling Interceptor ซึ่งเป็นหนึ่งในขีปนาวุธสกัดกั้นที่ทันสมัยที่สุดในโลก และแน่นอนว่าเราจะพูดถึงทั้งสมรรถนะทางเทคนิค ความสามารถพิเศษ และยังรวมถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Stunner ถูกออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกล รวมถึงจรวดและอากาศยานไร้คนขับ มันทำงานควบคู่กับเรดาร์และระบบสั่งการของ Davids Sling โดยมีเทคโนโลยีทันสมัยที่ผสมผสานเซ็นเซอร์หลายชนิดเข้าด้วยกัน จุดเด่นของ Stunner อยู่ที่หัวนำวิถีแบบ Dual Seeker ที่ประกอบด้วยเรดาร์และระบบอินฟราเรดทำให้มันสามารถติดตามและเล็งเป้าหมายได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือเมื่อศัตรูพยายามใช้มาตรการต่อต้านทางอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยความเร็วที่สูงมากระดับหลายมัค Stunner ถูกออกแบบให้เข้าปะทะเป้าหมายโดยตรง ไม่ใช่การระเบิดใกล้ๆแบบเดิมซึ่งเพิ่มโอกาสในการสกัดกั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบนี้ยังถูกทดสอบแล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง สามารถทำงานแบบเรียลไทม์ในสนามรบจริง นี่คือเหตุผลที่กองทัพอิสราเอลมั่นใจและนำมาใช้งานเป็นหลัก นอกจากนี้ยังต้องพูดถึงเรื่องการออกแบบ Stunner ที่มีความยาวประมาณ 4.6 เมตร น้ำหนักเบากว่าขีปนาวุธสกัดกั้นรุ่นเก่า ฟินและส่วนหัวถูกสร้างขึ้นอย่างลู่ลม ทำให้มันมีความคล่องตัวสูงสามารถเปลี่ยนทิศทางได้รวดเร็วเมื่อจำเป็น สมรรถนะเหล่านี้ช่วยให้ Stunner มีขอบเขตการใช้งานที่กว้างตั้งแต่การสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยกลาง ไปจนถึงจรวดขนาดใหญ่ที่มีเส้นทางบินซับซ้อน ถ้าเปรียบเทียบกับระบบสกัดกั้นอื่นๆ อย่างเช่น Iron Dome ที่เน้นสกัดจรวดระยะสั้น Stunner นั้นคือการอัปเกรดขั้นสูงกว่าถูกสร้างมาเพื่อรับมือภัยคุกคามที่รุนแรงกว่านั้น อย่างเช่นขีปนาวุธพิสัยกลางจากระยะหลายร้อยกิโลเมตร ซึ่ง Iron Dome ไม่สามารถจัดการได้ ในด้านประสิทธิภาพจริงกองทัพอิสราเอลได้ทำการทดสอบและปฏิบัติการมาแล้วหลายครั้ง ผลลัพธ์คือ Stunner แสดงให้เห็นถึงความแม่นยำสูงมีอัตราความสำเร็จในการสกัดกั้นสูงกว่าระบบหลายประเทศที่มีใช้งานอยู่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายชาติถึงให้ความสนใจและต้องการนำไปใช้งาน อีกประเด็นที่สำคัญคือราคาของระบบ Davids Sling และ Stunner Missile แต่ละลูกมีราคาประมาณ 1 ล้านดอลลาร์ต่อ 1 ลูกหรือราวๆ 36 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าแพงมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธโจมตีที่มีราคาหลักหมื่นหรือหลักแสนดอลลาร์ แต่สิ่งที่ทำให้คุ้มค่าก็คือการป้องกันเมืองและชีวิตประชาชน หากเปรียบกับความเสียหายจากการถูกโจมตี ราคานี้ถือว่ายอมรับได้ แน่นอนว่าราคาที่สูงเป็นอุปสรรคสำคัญในการส่งออก หลายประเทศกำลังสนใจแต่ไม่ใช่ทุกประเทศที่สามารถลงทุนได้ ประเทศที่มีความมั่นคงและภัยคุกคามสูง เช่นสหรัฐอเมริกาหรือบางประเทศในยุโรปอาจพิจารณาใช้งานเนื่องจากมีงบประมาณด้านกลาโหมมากพอ แต่ประเทศเล็กๆอาจต้องหันไปใช้ระบบที่ถูกกว่าอย่าง Iron Dome หรือ Patriot แทน อย่างไรก็ตามเมื่อพูดถึงมูลค่าเชิงยุทธศาสตร์ Stunner ถือว่าเป็นอาวุธที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ การมีระบบนี้ทำให้ศัตรูคิดหนักก่อนโจมตีด้วยขีปนาวุธ เพราะรู้ว่ามีโอกาสสูงที่จะถูกสกัดกั้นได้สำเร็จ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการป้องกันเชิงป้องปราม ซึ่งมีค่ามากกว่าตัวเลขราคา ด้านเทคนิคอื่น ๆ ที่น่าสนใจคือ Stunner มีระบบสื่อสารสองทางสามารถรับคำสั่งจากภาคพื้นและส่งข้อมูลกลับมาที่ศูนย์ควบคุมได้ ทำให้ผู้ควบคุมทราบสถานะของขีปนาวุธแบบเรียลไทม์ ความสามารถนี้เพิ่มความยืดหยุ่นในการตัดสินใจว่าจะปล่อยขีปนาวุธเพิ่มหรือหยุดการยิง ซึ่งช่วยประหยัดต้นทุนได้มาก หากพูดถึงในมุมมองประเทศไทยแม้ว่าจะยังไม่มีการพิจารณานำเข้าระบบนี้ แต่การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีระดับโลกก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็เริ่มมีการแข่งขันด้านอาวุธที่สูงขึ้น หากในอนาคตประเทศไทยเผชิญภัยคุกคามจากขีปนาวุธพิสัยกลาง ระบบแบบ Stunner ก็คือหนึ่งในตัวเลือกที่สามารถช่วยปกป้องได้ โดยรวมแล้ว Stunner หรือ Davids Sling Interceptor คือเทคโนโลยีการป้องกันทางอากาศที่ก้าวหน้า และมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในศตวรรษที่ 21 มันแสดงถึงการผสมผสานระหว่างความแม่นยำ ความเร็วและความน่าเชื่อถือแม้ราคาจะสูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการปกป้องชีวิตและเมืองทั้งเมืองจากภัยคุกคามร้ายแรง สำหรับผู้ที่ติดตามเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ Stunner ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูงสามารถเปลี่ยนสมการทางการทหารได้อย่างไร และนี่คือเหตุผลที่ทำให้ระบบนี้ถูกจับตามองจากทั่วโลก หากคุณสนใจเรื่องระบบป้องกันภัยทางอากาศ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม และทั้งหมดนี้คือการรีวิวสมรรถนะและราคาของ Stunner Interceptor หรือ Davids Sling Missile ขอบคุณทุกคนที่รับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Wellcome back Auto Ride Review แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า